อ่า
ข้าราชการระดับสูงนะคะ ซึ่งเปิดเผยชื่อมาแล้วว่าเป็นผู้ต้องสงสัยนะคะ ซึ่งชื่อก็คือ นายสุภัฒ สงวนดีกุลนะคะ เป็นรองอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์
ครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือมีการขโมยภาพวาดในโรงแรมที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ
ครับ
จนถูกจับดำเนินคดีนะคะ ซึ่งตามข่าวเนี่ยระบุระบุว่าภาพวาดที่ขโมยไปเนี่ยมีทั้งหมด สาม รูปนะคะ มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน เยน หรือ
อืม
อืม
ประมาณ สี่พันแปดร้อยบาท
สี่พันแปดร้อยบาทครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งพนักงานโรงแรมบอกว่าเป็นภาพวาดที่ตกแต่งอยู่บริเวณชั้น เก้า แล้วก็ชั้น สิบ นะคะ ซึ่ง มีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะ พบว่าเป็นชายไทยที่เข้าไปพักในโรงแรมนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบขอค้นกระเป๋า
ครับ
ตอนที่เขาเช็คเอาท์เนี่ย
อืม
แล้วก็พบภาพวาดที่หายไปอยู่ในกระเป๋าของผู้ชายท่านนี้นะคะ ซึ่งตำรวจก็ได้นำตัวไปควบคุมนะคะ ที่สถานีตำรวจในกรุงโตเกียว แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะส่งดำเนินคดีต่อไป
ครับพี่ยา
ใครที่ได้ติดตามข่าวเมื่อวานก็ช็อกกันทั่วหน้าว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
อืม
มันมีแบบนี้ด้วยเหรอใช่ไหมฮะ
ครับ
มีมีจิตแพทย์เนี่ยได้ให้ความ เห็นเรื่องการ ขโมยอันนี้อันนี้อันนี้นอกเหนือจากข่าวนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ว่ามันมีโรคหนึ่งที่ชื่อว่าโรคคลิปโตมาเนีย
อือฮึ
อันนี้เราก็เคยได้ยินตอนเด็กๆแต่เราก็มีเพื่อนบางคนที่เป็นนะ
เป็นเป็นโรคเกี่ยวกับอะไรพี่
ผมมีเพื่อนรวยหลายคนที่ชอบจิกของในเซเว่น
อ๋อ เป็นโรคแบบจิกของเหรอ
ใช่
ใช่ขโมยของ
คือเดินเข้าไปในเซเว่นแล้วก็จิกของเรา
คือแต่เป็นคนรวยแต่ขโมยของที่ไม่ได้แพงเนี่ยเหรอ
คือ คือขับเฟอร์รารี่อ่ะ
โอ้
แล้วเราก็ต้องส่งเขาไปโรงพยาบาลไปบำบัด
อือฮึ
มันเป็นอะไรที่แบบก็เนี่ยถึงบอกว่าการขโมยโดยไม่ตั้งใจหรืออาการอยากได้ของเห็นแล้วอยากหยิบโดยไม่รู้ตัว
อืม
เออวิวิโนนา
นะฮะ ไม่
วิโนนา
วิโนนาไรเดอร์ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะเขาก็เป็นโรคนี้
นะครับบางรายรู้สึกผิดจากการขโมยจนอาจจะฆ่าตัวตายล่าสุดขอพูดถึงข่าวนี้ต่ออมีนายทศพล นะครับทางสุบุตรนั่นเองอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญาแถลงข่าวไปเมื่อวานนี้ ระบุว่าตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการประสานงานและตรวจสอบนะเพราะว่าเหตุที่ไม่ได้เกิดจากการปฏิบัติงานในเวลาราชการเนี่ยเป็นเรื่องส่วนตัว
ครับ
นะครับ ต่อต้องต้องรอให้โอกาส ฟังข้อเท็จจริงทั้งหมดแล้วก็ตอนนี้ยังไม่สามารถติดต่อกับรองอธิบดีนี้ได้ส่วนโทษที่จะได้รับแบ่งเป็นสองส่วนโทษที่ญี่ปุ่น
อืม
โทษก็ต้องตามกฎหมายญี่ปุ่นตอนนี้อยู่ญี่ปุ่นนะฮะ
ครับใช่ ฮะ
โทษที่ไทย
พี่เลย
อาจจะมีการลดขั้น
อืม
ลดเงินเดือนหรือว่าออกจากราชการ
ค่ะ
นะครับ ตอนตอนที่เห็นดูแถลงข่าวในไลฟ์นี่ต้องขอบอกว่า
เกิดอะไรขึ้นครับ
คนดูไลฟ์กดหน้าโกรธตลอดเลยในการแถ
คนน่า
อื
ลงข่าว
โกรธเลยเหรอ
ม
เออ
อืมอืมนะฮะ
นักข่าวไปถามใช่ไหมฮะ
นักข่าวนะครับก็ไปถามนายกตู่นะครับ เรื่องกรณีขโมยรูปนะฮะ นายกตู่ก็ตอบว่าส่วนตัวเนี่ยยังไม่เห็นภาพรายละเอียดนะครับ แต่แค่เอะใจว่า เอ๊ะทำไมข่าวแบบนี้เนี่ยถึงออกมาเยอะมาก หรือว่าหมอดูในปีนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นปีแห่งการเปิดโปงข้อเท็จจริงหรือเปล่า
อืม
อ่าไปถามมาสิไปถามมา
อืม
อ่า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 
ถามหมอดูมา
อ่าพูดอย่างนี้เลยใช่ไหม
อ่ะส่วน
ใช่ใช่ใช่
นายกเออ
ใช่ส่วนใน Facebook Facebook ของกรมทรัพย์สินทางปัญญานะคะ
นายกบอกถามหมอดูมา
คือตอนนี้โดนเละเลย
ครับ
เละนะคะ มีคนไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็มีคนเนี่ยแสดงความคิดเห็นบอกว่าให้ปิดเพจเถอะ
อืม
เดี๋ยวเจอถล่ม ส่วนแอดมินเพจตอบว่านะคะ เรื่องบุคคลกับเรื่ององค์กรก็ต้องแยกกันนะครับ
ว่า
ซึ่งตอนนี้นะคะทางปลัดกระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็มอบหมายให้กรมทรัพย์สินทางปัญญานะคะ ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงแล้ว ซึ่งคดีนี้นะคะก็จะรู้ผลเนี่ยประมาณอีก หนึ่งวันถึง สอง วันแน่นอนนะคะก็ต้องคอยติดตามกัน
อยากถามคุณผู้ชมที่ติดตามชมอยู่คุณมีไหมคนในบ้านที่เป็นโรคแบบนี้
อืม
ไม่ได้บอกว่าท่านเป็นนะฮะแค่บอกว่าเราพูดถึงประเด็นนี้แล้วก็เลยนึกถึงโรคที่แบบว่า
ครับ
ชอบขโมยของ
ค่ะ
ครับ
คือทั้งๆที่ไม่ได้ไม่ได้จนนะ
ไม่ได้เดือดร้อน
อืม
แต่แบบชอบจิกอะ
อืม
ขโมยเล็กขโมยน้อยอะไรเงี้ย
บางคนก็ทำไปเพราะความตื่นเต้นนะก็มีเหมือนกันมีมีที่แบบเราเคยได้ยินมาที่แบบเหมือนขโมยเพื่อความตื่นเต้นจะจับได้ไหมจะโดนจับไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เอาเรื่อง
มัน
อืม
ดาราเดี๋ยวดาราก็เป็นบางคนนะรวยๆอย่างเงี้ยแล้วก็ไปไปขโมยอะ
ก็มีลักษณะอย่างนี้
เออ
ใครบอกมาสิ
ขโมยของ ไปขโมยของตัวประกอบอันนี้พูดเลยแต่ไม่เอ่ยชื่อ
มีมีนักร้อง
ใครอ่ะนี่หรอ
นี่จริง
มีนักร้องอยู่คนหนึ่งซึ่งเป็นลูกหลานของ
เออ รวยมากด้วย
อ่าอ่านี่แหละแล้วเราก็รู้ข่าวนี้มานานมากเป็นคนที่ชอบไปตามกองและจิกกระเป๋าตังค์คน
นี่
แต่เราไม่เปิดเผยชื่อนะแต่ว่าแบบ
จริงเหรอ
ใช่
พอทราบเรื่องนี้แล้วเราก็ช็อกไงบอกว่าโห คุณยังเป็น คุณมีเงินมากอ่ะ
อืมอืมอืม
เออ
ใช่ป่ะแต่ก็ชอบไปขโมยของ
อืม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  นี่ไงมันอาจจะเป็นจากความตื่นเต้นหรืออาจจะเป็นโรคที่ที่ WOODY บอกตอนแรกอ่ะ
ใช่
อืม
เออจริงๆมันมีโรคลักษณะนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังกันหน่อย
ก็เลยต้องถามว่ามันมีมีใครที่เคยเจอคนที่เป็นโรคแบบนี้บ้างหรือเปล่า
ครับผม
นะฮะเขาบอกว่าบางคนบอกเคยเจอเพื่อนครับนะครับ คนรวยมีข้ออ้างน่ารักดีตื่นเต้นเออ
<laughs> เอออันนี้จบเลยจบเลย
เออเอออ่ะ